สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
เออนี่วิว พี่ถามอะไรหน่อยสิ ถ้าเกิดว่าแกจะเลือกผู้ชายสักคนแต่งงานอะแกจะเลือกผู้ชายแบบไหนหรอ
ก็ต้องตาโตๆหุ่นล่ำๆเป็นสุภาพบุรุษอะพี่โบ
หรอ แกชอบผู้ชายแบบนั้นหรอ
อ่ะแล้วพี่โบอะชอบแบบไหนล่ะ
ถ้าเป็นพี่เนี่ยนะ พี่ก็ขอแก่ๆรวยๆและที่สำคัญอะต้องโง่ด้วย
แก่ๆนะใช่จะได้ตายไวๆ
ถูกต้อง
รวยๆเราก็จะได้สบาย
ใช่
แต่ทำไมต้องโง่ด้วยพี่โบ
อ้าวแกก็ลองคิดดูดิผู้ชายฉลาดฉลาดที่ไหนเขาจะเอาฉันทำเมีย
เออจริงด้วยพี่โบ พี่อย่างพี่โบเนี่ยนะ ทั้งอ้วน สวยก็ไม่สวย ขายกระทนสูง แขนก็ใหญ่ หน้าก็ปุดูสิมีแต่หลุมสิว
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
พี่โบอ่ะเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะอย่าหยุดสวย แต่ถ้าไม่สวยอย่างพี่โบเนี่ยก็หยุดเถอะ
แรงอ่ะ สวยตายเลยอีแห้ง แซ่บแหม ทำไมว่าฉันไม่สวยจะไม่สวยตรงไหนยะว้ายตายแล้วนี่หลุมอะไรนิ้วหายเข้าไปเลย ตายแล้วหลุมหน้าเราเองแป้งกบแป้งกบแป้งกบผู้ชายมีหรือเปล่าอย่าเข้ามาดูนะตอนนี้หน้าไม่สวยไม่จริงไม่จริงสวยสวยโอ้ยสวยจะ perfect
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต C&E
เจอแล้วเจอแล้ว
เก็บเลยค่ะคุณแม่ อ้าว ท่านแม่
ทำไมอ่ะ
ไหนบอกจะเอาไปให้หมา
แม่หลอกทอแสงเฉยกลัวทอแสงกินก่อนแม่
อีแม่
นี่ ชายเดียวมาเรียกแม่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ เราอะเป็นถึงหม่อมราชวงศ์นะ และแม่เนี่ยเป็นท่านหญิงต้องเรียกแม่ว่าท่านแม่สิลูกสอนไม่จำเลย
โอ้ยแม่ไม่เข้าใจ
ไง
คำว่าอีนี่เป็นคำสรรพนามนำหน้า จากตระกูลทางพ่อเรานี่เขาใช้กันมาแบบนี้
อ๋อเขาเรียกกันอย่างนี้เหรอลูก
เรียกกันอย่างนี้
ถ้าเกิดชายเดียวจะเรียกท่านพ่อเรียกว่าไง
อีพอ
แล้วเรียกแม่ล่ะ
อีแม่
ถ้าเป็นน้องสาว
อีหลา
อีกลุ่มนู้นน่ะ
อีฮา
เอาคือว่าวจังสันเหรอคะ
ท่านแม่พอดีเมื่อกี้ที่ชายเห็นท่านแม่นี่พูดลำพึงลำพังเฟืองเฟืองอะไรท่านแม่คุยกับใคร
อ๋อคือแม่บ่นว่าแม่อยากกินมะเฟืองอะลูกมะเฟืองอะรู้จักมะเฟือง
อ๋อก็ไม่บอกแต่แรกอยากกินมะเฟืองจะได้ให้สาลี่เอามะเฟืองมาให้
อย่าไปรบกวนมันเลยสาลี่งานมันเยอะไปรบกวนมันทำไมลูกไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ อ๋อนั่นไงสาลี่มาพอดี มีมะเฟืองไหมท่านแม่อยากกินมะเฟือง
อุ้ยมะเฟืองไม่มีมีแต่ผีมะเฟือง โอ้ยพูดถึงทำไมล่ะคะฉันกลัวค่ะกลัวเนี่ยต้องของพระกันผีศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับท่านหญิงนี่หลวงพ่อใสหลวงพ่อว่างหลวงพ่อเปล่าหลวงพ่อไม่มีอันนี้ไปอเมริกาอันนี้ติดสีกาโดนจับศึก
ศักดิ์สิทธิ์ยังไง
โอ้
แล้วคล้องมาทำไมเนี่ย
ของกันผีค่ะกลัว
จะกลัวอะไรกันนักกันหนาแล้วนี่มาทำไมล่ะนี่
คือว่าคุณลิมามาค่ะ
นี่มา
คุณลิมามา
ตกลงมาไม่มา
เอามาแต่คุณลิมาคุณลิมาเขามา โอ้ยคุณลิมาเขาขอพบคุณชายอะค่ะ
อ๋อ
เอาไปเรียกเข้ามาปะ
ค่ะ เชิญค่ะ ท่านหญิงคะระหว่างที่นั่งคุยกันเนี่ยฉันขอตัวได้ไหมคะ เพราะว่าไอ้ตอนซ้อมอะเขาคุยกันอยู่ฉันไม่มีอะไรเล่นนั่งหน้าเป็นกาแฟเลยค่ะ
หน้าชา
ได้ไหมคะท่านหญิง
แล้วแต่เธอแล้วกันตามใจ
ค่ะไปก่อนเถอะ
ขอตัวใช่ไหมเอาหัวไว้กันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะเอาหัวไว้ค่ะ
เชิญนั่งจ้ะ
สวัสดีค่ะท่านหญิง สวัสดีคุณชายตัวเดียวอันเดียว
ใช่เดี๋ยวซื้อ
แน่ นางลิมา แกมาที่เนี่ยแกมีธุระอะไรไม่ทราบ
ฉันไม่ได้มีธุระอะไรกับเธอเธออย่ามายุ่งได้ไหมหญิงต่อ
ฮะ ทอแสงอย่ะแน่ถ้าหล่อนมีธุระกับพี่ชายเดียวเนี่ยหล่อนก็บอกฉันได้นะยะเพราะว่าเราสองคนเนี่ยกำลังจะ <coughs> ใช่เราสองคนกำลังจะอาแฮมกัน
นี่นะเธอสองคนนี่นะจะไปไหนก็ไปปะ
แล้วพี่หญิงจะให้อีฉันไปไหนล่ะคะ
เธอสองคนอยากจะไปไหนก็ตามใจทียะ
ถ้าตามใจฉันอีฉันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่น่าส่งให้มันเลยแหมกะแล้วเชื่อว่ามันต้องตอบแบบนี้ไอ้ความหมายของฉันเนี่ยหมายถึงว่าไล่อะเข้าใจไหมแต่ไล่แบบผู้ดีอะ
ไล่โอ้ถ้าไล่ดีๆแต่แรกก็รู้เรื่องแล้วไปเราก็จะได้ไปหาดูซิว่าห้องไหนเนี่ยที่จะเป็นห้องนอนที่เหมาะสำหรับเราสองคนนะลูกห้องนี้น่าอยู่มากเลยลูกดูสิประตูไม้สักทองด้วย
บ้ามาเนี่ย เนี่ยที่นอนของผีอยู่ในตู้แค่ใบเล็กแค่นี้มึงจะเข้ามาเบียดกันอีกเหรอ
โอ้โหพี่รู้ก็อยู่ด้วยก็ไม่ได้
บ้านใหญ่โตทั้งบ้านไปหาที่อยู่เอาบ้า
เอาแสงไปลูก
แม่ไปทางโน้นจ้ะท่านแม่
ทางนี้สิ
มีธุระอะไรเหรอจ๊ะ
คือลิมาจะมาบอกคุณชายว่า
ว่า
พ่องตายค่ะ
อะไรนี่ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าจะมาเอาคืนในคราวที่แล้วผมนี่ผมบอกแล้วไงว่าคราวที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ล้อ พ่อผมตายจริงๆ
คือลิมาไม่ได้ล้อค่ะคือจะบอกว่าพ่อตายจริงๆค่ะพ่อก็ตายเหมือนกันเพิ่งเผาไปเมื่อเช้านี้ค่ะ
อุ้ย พ่อของหนูลิมาตายแล้วเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ฉันใจเสียด้วยนะ
เสียใจ
เสียใจ
เสียใจด้วยนะจ๊ะ
แล้วพี่ฉัดไม่มาด้วยเหรอครับ
อ๋อคุณพ่อไม่อยากให้พี่ฉัดรู้อะค่ะถ้าพี่ฉัดรู้ว่าเขาจะไม่ยอมเรียนต่อนี่ก็เลย ฝากด้วยนะคะอย่าบอกพี่ฉัดเลย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะไม่บอกพี่ฉัดนะครับแต่ว่าแล้วต่อจากนี้ไปพวกคุณจะอยู่กันยังไงล่ะครับ
นั่นแหละค่ะที่มาในวันนี้ค่ะเหตุผลนี้เลยคือตอนนี้ค่ะคุณย่านะจ๊ะแล้วก็รุ้งอะค่ะกำลังช่วยกันเปิดร้านอาหารชาววังอะค่ะก็เลยขออนุญาตมาโปรโมทร้านอาหารสักนิดนึงนะคะนี่มีตัวอย่างอาหารแนะนำมาด้วยนะคะ
อ๋อ
คืออยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะท่านหญิง
อ๋อเหรอมี <laughs> ตัวอย่างเดียวพอดีเลยว่าฉันอยากจะกินแกงมัสมั่นแกงเทโพหมูพะโล้แกงโฮะแกงรันจวนส่วนของหวานก็ขอเป็นช่อม่วงฝอยทองทองหยิบทองหยอดฟักทองบวชอะไรอย่างนี้มีไหมจ๊ะ
อุ้ยมีหมดเลยค่ะท่านหญิง
โอ
ลองชิ้มดูนะคะนี่กำลังร้อนๆเลย
มีมาให้แม่ชิมด้วย พอดีเลย นี่ฉันคนนะจ๊ะไม่ใช่สัมภเวสีจะมากินแบบนี้โอ้โหให้กินในกระทงด้วย เด็ดแล้วกินอย่างนี้มันจะอิ่มได้ยังไงล่ะจ๊ะหนู
แม่กะจะกินให้อิ่มเลยเหรอคะคือของตัวอย่างมันก็ต้องมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยถ้าอยากจะอิ่มนะคะต้องเชิญไปที่ร้านค่ะ <laughs> วันนี้ริมามีคูปองกินฟรีมาให้2 ใบ คูปองนี้นะคะรับประทานอาหารฟรีไม่อั้นในวันเปิดร้านค่ะ
แล้วเปิดร้านเมื่อไหร่อะจ๊ะ
เมื่อวานค่ะ
อ้าว นี่เปิดร้านเมื่อวานแล้วเอาคูปองมาให้วันนี้มันก็หมดอายุแล้วสิจ๊ะ
แต่เราเปิดร้านเนี่ย2 วัน 2 คืนนะคะฉลองกันเต็มที่ นี่ถ้ากลัวว่าจะหมดอายุนะคะไปวันนี้เลยไหมคะ
อ๋อ
โอ้ยไปเนาะแม่เนาะไปเนาะอีแม่ไปเนาะ
ชายเดียวอยากไปเหรอลูก
อยากไปอีแม่อยากไป
ถ้าจะไปนะต้องไม่พูดอีแม่ต้องเรียกว่าท่านแม่อ้อนท่านแม่ดีๆ
โอ้ยท่านแม่ไปนะไปอุดหนุนรุ้งกับน้าจันกันนะท่านแม่นะไปเนาะไปเด้อแม่เด้อไปเด้อแม่เด้อไปเด้อโอ้ยเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ไปลูกปะวันนี้แม่พาหนูไปกินก็ได้ลูกมาไปเลยไปเลยดีกว่านะจ๊ะอันนี้เดี๋ยวให้สาลี่มันจัดการให้มันกินแทน
โอเคก็เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะ
หน่อย นางลุงกับนางลิมาต้องการแย่งพี่ชายเดียวไปฉันเหรอ ไม่มีทางหรอก แกไม่อยากให้พี่ฉัดรู้ใช่ไหมว่าพ่อตาย ฉันนี่แหละจะเป็นคนบอกเขาเอง
ใช่ลูกเรื่องนี้จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้
จริง
ใช่ ถ้าใครมาก้าวก่ายเรื่องของท่านหญิง ฉันจะจัดการมันทุกคนจริงไหม
จริง
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
แอบเก็บเอาไว้ บอกใครไม่ได้ ทั้งนั้น
เป็นไงบ้างลูกรุ้งของแม่ จัดร้านสวยงามทีเดียวเลยลูก โอ้โห บนโต๊ะมีดอกไม้ด้วยอะ
ใช่ค่ะ
ไหนดูซิอุ้ยแต่แม่ว่าหน้าลูกเนี่ยไม่น่าจะเหมาะกับดอกกุหลาบนะลูก
เหมาะกับดอกอะไรคะแม่จัน
ดอกหน้าวัวลูก
ค่ะ แม่จันน่ะไม่น่ารักอีกแล้วอ่ะ
อำเล่นลูกแม่นี่น่ารักที่สุดเลยดูสิร้านสวยงามเป็นระเบียบดีมากเลยลูกเราเนี่ยนะต้องจัดร้านให้เป็นระเบียบสวยงามแบบนี้
ค่ะ
เป็นผู้หญิงเนี่ยนะจะต้องเป็นกุลสตรีนะเวลาผู้ชายเห็นเนี่ยจะได้มองว่าลูกของแม่เนี่ยนะดูดีมีเสน่ห์
เสน่ห์หรือเปล่าคะแม่
เสน่ห์ลูกนะแต่งตัวดูงามแบบนี้คนดูก็จะเห็นว่าเป็นผู้ดีมีสถุน
มีสกุลจ้ะแม่จัน แม่จันจ๋า
จ๋า
เราเปิดร้านมาได้2 วันแล้วอ่ะคือลุงว่าทำไมไม่เห็นมีแขกเข้าเลยอ่ะ
เอ้าจะมีแขกได้ไงล่ะลูกเราขายอาหารไทยไม่ได้ขายอาหารแขก
แม่จัน
จ๋าลูก
คือไม่ใช่แขกแบบนั้นคือหมายถึงว่าลูกค้าน่ะลูกค้าทำไมไม่เข้าแล้วเขารู้หรือเปล่าว่าเราเปิดร้านอาหาร
ไอจุดเนี้ยแม่พลาดไปลูก2 วันที่เราเปิดเนี่ยแม่ลืมประกาศบอกคนนะสิแต่ไม่ต้องห่วงวันนี้เนี่ยนะแม่ให้คนไปเป่าประกาศบอกเรียบร้อยรับรองลูกค้าเข้า
อุ้ยดีจังเลยแม่จันแล้วแม่จันให้ใครไปประกาศจ๊ะ
แม่ให้ไอยอดไปประกาศลูก
ดีจังเลยลุงยอดก็เป็นคนใบ้นะแล้วก็พูดจาดีลูกค้าเข้าแล้ว
อะไรลูกเวลาช็อตเบาๆสนุกแม่ตกใจ
คือหนูตกใจมากกว่าแม่จะบ้านเราไม่ให้ลุงยอดลุงยอดก็เป็นใบ้ให้เขาไปประกาศร้านเราก็เจ๊งกันพอดี
เชื่อแม่แม่อยู่กับลุงยอดเขามานานรับรองไว้ใจเขาได้
จริงเหรอ
จริงอุ้ยนั่นไง
ไม่ใช่
พูดถึงเข้ามาเป็นยังไงบ้าง
เอาผลิตอะไรเอาผลิตอะไรเอาผลิตอะไร
เดี๋ยวแม่จันลุงยอดเขาพูดว่าอะไรจ๊ะ
ไอ้ยังไม่ได้ยศไอ้ยังไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่โอ้แม่เอาแบบภาษาใบ้แปลเป็นภาษาคนสิ
อ๋อให้แม่แปลให้ลูกฟัง
โอ้
แม่ชินกับเขาสิเอาใหม่เล่าสิว่าได้ลูกค้ามาไหม
แม่จัน
ฮะ
ลุงก็ว่าอะไรเหรอ
โอ้โหนี่คืออย่างนี้ลูกลุงเขาก็เดินออกไปไงเดินออกไปต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กแล้วก็มองซ้ายมองขวาหาลูกค้าไม่เจอเขาก็ร้อนร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วก็เฮ้อเอ๊ะเราจะทำยังไงดีวะหันไปเจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็เลยขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเครื่องแว่นแว่นก็ขี่ไป ดันระหว่างนั้นมีหมาตัดหน้าปุ๊บเบรกเอี๊ยดชนหมาหมานอนตาย
อ๋อ แล้วไม่เห็นมีลูกค้าเลย
สรุปเอาเนื้อในยอดได้ลูกค้าไหม
อ่ะเอาได้ไหม
เออ
เนี่ย เอาได้ไหมเอา
เหนื่อยก็ไม่ต้องเล่ายาวไหม
เอาได้ไหมอะไร
เหนื่อยใจอ่ะ กินกาแฟ อ๋อไอหมาที่จนตายเมื่อกี้มันร้องเองเองขึ้นมา เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงโทรศัพท์ แหมโอ้ชัดเชียว
เอาได้ไหม อะไรไม่ได้เอาอะ เอาพี่ เอาไปแล้ว เอาอะไร อะไร เอาได้ไหมแหละ
แม่ก็ยังไม่รู้เลยลูก
รู้อะไร
รู้แล้ว
อ่ะ
ล้อเล่นนั่งระหว่างนั่งรอเซ็งๆไงอยู่ดีก็มีเสียงโทรศัพท์ดังพระเจ้าลูกค้าโทรเข้ามา วันนี้ก็เลยมีลูกค้ามาหนึ่งคนอยู่ไหนเล่า
เอาได้ไหม
เออ
เอาได้ไหมลูก
โอ้ยเหนื่อยจัง ไปจัดร้านจัดร้านเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ้านึกว่าใคร ใครเนี่ย
คุณหลวงคุณหลวงครับ
ล้อเล่นคุณหลวงวิเศษตายแล้วไม่เจอกันนานเลยคุณหลวงคะนี่ลูกรุ้งลูกสาวดิฉันค่ะคุณหลวงไหว้ลูกดิฉันสิ
ครับผม สวัสดีจ้าหนู
ไม่เป็นไรค่ะ
ให้ผมไหว้ได้ไงครับเขาเป็นเด็กกว่าครับผมเป็นผู้ใหญ่ไปไหว้ไม่ถูกต้องอย่างนี้ต้องไหว้คืนครับ
อ๋อเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ผมพลาดสองทีแล้วเหรอครับเนี่ย เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไปทำอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอ้ย คุณเก่งมากเลยลูกรุ้ง
ค่ะ
นี่คุณหลวงวิเศษลูกสวัสดีเขา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่ ลูกนี่โตเป็นสาวแล้วนะอ๋อนี่ลูกของหม่อมกับคุณชายนี่แสดงว่าชื่อ หม่อมราชวงศ์วิมลพยศ นี่ไอ้ใบธรรมดาก็ไม่รู้เรื่องยังมากระซิบอีกเหรอเนี่ยฮะ ฮะ
คืออย่างนี้บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเรียกชื่อจริงต่อหน้า จำไว้นะลูกฉันจะรู้ความจริงได้ก็ต่อเมื่อลูกฉันต้องอายุครบ91 ปีก่อน อ๋อต้องรอให้ลูกฉันครบ21ก่อนถึงจะพูดได้เข้าใจไหม
อ๋อ
แม่จัน
เดี๋ยวลูก เข้าใจนะ
21ใช่ไหม อ๋อเข้าใจครับหม่อม อ๋อไม่ให้พูดว่าหม่อม
ใช่ อย่าเรียกว่าหม่อมนะ
ได้ครับ
แม่จัน
จ๋าลูก
แม่จันมีอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ได้ยินเลยเหรอลูก
ไม่ได้ยินอะไรเลย
โอ้ไม่มีอะไรลูกคือเอางี้เดี๋ยวลูกไปเตรียมของเตรียมผักในครัวแล้วกันนะไปเร็วๆ
ค่ะ
คุณหลวง
ครับ
ไหนๆมาร้านฉันแล้วนั่งก่อนไหม
อ๋อดีเหมือนกันครับ
ตามสบายจ้ะ
ครับผม อ๋อ อะไรตรงนู้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ ก็เมื่อกี้นั่งตรงนี้บอกนั่งไม่ได้
ไม่คุณหลวงไม่ฟังคีย์ล่ะ
อะไร
เวลาเขาขึ้นคีย์สูงอ่ะแอะอย่างเงี้ยไม่ได้แต่เมื่อกี้พอตัวนี้เขาบอกแอะ ได้ แขกคนแรกเลยอ่ะคุณหลวงอยากจะทานอะไรจ๊ะมาอุดหนุนฉันใช่ไหม
ที่ผมมาวันนี้ผมไม่ได้มาทานอาหารหรอกครับที่ผมมาเนี่ยผมเห็นว่าหม่อมเนี่ยเปิดร้านอาหารใหม่กิจการอาจจะเจริญรุ่งเรืองผมก็เลยมาทวงเงิน 5,000 ที่คุณชายยืมผมไปทำคลอดให้คุณไงครับ
อ๋อที่มาเนี่ยเปิดร้านวันแรกไม่ได้มาประเดิม
ไม่ฮะมาทวงตัง
มาทวงตัง 5,000 โถพ่อคุณจะบ้าเหรอคะ
ครับ
นี่คุณฉันเนี่ยจะใช้เงินไม่ได้หรอกนะเพราะว่าคนที่ยืมเนี่ยคือท่านชายใช่ไหมดังนั้นคุณหลวงเนี่ยต้องไปทวงกับท่านชายเองแล้วจ้ะ
ให้ผมไปทวงกับท่านชาย
ใช่
ท่านชายตายไปแล้วผมจะไปทวงยังไงหรือว่าผมต้องตายแล้วตามไปทวงเขา จะบ้าเปล่า คนบ้าอะไรตายไปตามทวงเงิน